อันนี้นะเจ้า อะไรวะคะ อันนี้นะเจ้าแกงโฮ๊ะ เมืองเหนือนะคะ โอ้ ลำลำพอคนโกนแล้วนะคะ มีเยอะแยะนะคะ ทุกอย่างโฮ๊ะอยู่ที่นี่หมดเลย
ผักแคบผักแคบ
เขียวพวง
ผักแคบผักแคบผักตำลึงผักตำลึง
มะเขือพวง ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว หน่อส้ม
มีหน่อไม้ดอง
วุ้นเส้น ต่อไปตามด้วยตำลึงนะคะ
ผักแคบ
หรือคำเมืองว่าผักแคบนะคะ
ผักแคบค่ะผักตำลึงค่ะ คนเมืองเขามันหอมผักแคบ
ผักแคบไม่ใช่ผักกว้างนะคะ
ชี
มีวุ้นเส้น
อันนี้ผักชีนะคะ
ผักชีโรยหน้า
ไม่โรย
บ้านเขาแล้วหอมว่าผักอย่างก็
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
มีวุ้นเส้นด้วยวุ้นเส้น
มีวุ้นเส้นด้วยค่ะ มีหมูนะคะ ที่เหลือจากแกงฮังเลค่ะ
เดี๋ยวนะขนาดลูกปัญจามาเนี่ย
เอาพริกมาให้มาต้มแซ่บ
อันนี้ต้มแซ่บ ต้มแซ่บนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่พริกนะคะ ก็เลยไม่แซ่บค่ะ ต้มซุปนะคะ ซุปเส้นหมูค่ะ แล้วล่ะนะ
ไก่ล่ามึงปัญจาห่วยห่วยทั้งลูกนั่นน่ะทั้งลูกอ่ะ
กดติดตาม YouTube อำพันเคเบิล
จ้ะ
อะไรเหรอ
ติดตาม YouTube
โปรดติดตามนะคะ YouTube อำพันเฟเบอร์อีกเหรอ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณเจ้า
ก็คือใส่วุ้นเส้นค่ะ
จ้า
ใส่วุ้นเส้นรอวุ้นเส้นให้สุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้ทานได้เลยนะคะ
น่าน่าน่า
อร่อยมากมายเลย หน้าตาสวยงาม อาหารเมืองเหนือค่ะ ดูหน้าตาแม่ครัวนะคะ สวยงาม
ใส่เลยน้ำใส่
อาหารก็อร่อยค่ะ
เพาะใส่หมดเลย
ใส่เยอะๆนะคะ จะได้อร่อยอร่อย
ซุปมันข้นค่ะมันน่าเสียมันไม่ใช่หม้อน้อยรู้ ถ้าซอยข้อนถ้าอกหยก
หน้าตาสวยงามเลยค่
โดน ไปรู้
หน้าตาอาหารก็สวยงามหน้าตาแม่ครัวก็สวยงามค่ะ
ะ หน้าตางามนะเจ้า หน้าตาแกงโฮ๊ะจัดงามเลยเจ้า
ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆคน
แกงโฮ๊ะให้ลองเจ้าบ่คนอู้หวานกันนะบ่ ห้าบาทก็ชอบเนอะ
หมูนี้มันมีส้มเจ้า
ไม่กลัวผีบ้าผีบกอย่างเงี้ย
หมูนี้กว่านั้นแม่ครัวชุดนี้คือหวานตลอดเจ้า
อ้าว อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ตัก กินได้เลยกับข้าวนึ่ง อุ่นๆฮ้อนๆข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อุ่นๆฮ้อนๆ
อันนี้อร่อยนะสายยางนี่ละ
ลุงกับแม่ครัวนะคะ ดูแม่ครัวก่อน
ว่าเอาแม่ครัวเริ่มจิ้มแล้วนะเจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้า
บอกว่าขอแล้วว่าเขาเพิ่งมาหอยแล้ว บอก แน่นอน
อายุไปฮื้อ มีของกินหลายๆอย่างนะคะ มี คั่วโฮ๊ะมีแซบหมูตัวกำลังปรุงเครื่องนะเจ้า
เอาปิดเลย ปิดเลยเนอะ
นี่เป็นแกงอย่างเจ้า
ต้มแซ่บซี่โครงหมู
ต้มแซ่บซี่โครงหมู เป็นของ เมืองเหนือเชียงใหม่เขานะเจ้า
เจ้า
ของภาคเหนือ ก็ใส่อย่างห้องเจ้า
จะมีข่าตะไคร้แล้วก็เห็ด
ใส่เห็ด
ทำน้ำซุปก่อน แล้วก็ปรุงรสใส่น้ำปลาน้ำมะนาว
ตามชอบนะเจ้า
เจ้า รสออกเปรี้ยว
เอามันอันอย่างเกะอย่าง
ใบมะกรูดโหระพา
ว่าอย่างน้ำส้ม
ส้มนำเจ้า
ส้มน้ำ
ใส่พริกแห้งกัน
พริกแห้ง
พริกแห้งคั่ว
ใส่นะเจ้า
เจ้าให้มันหอม รสจะออกแซ่บ
อันนี้เป็นอาหารภาคเหนือค่ะเนาะเจ้า
ๆเจ้า
อาหารเชียงใหม่
แซ่บโครงหมูเจ้า
ของเมืองฝางจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
แล้วไปมาซอกกินเนอะ
ถ้าใครได้ดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะเจ้า